สวัสดีครับ สวัสดีครับพวกเรานะครับชุมนุมศิษย์เก่า
สวัสดีครับ
ชุมนุมดนตรีศิษย์เก่า แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
ใช่แล้วครับ ครั้งนี้ครั้งที่3แล้วมั้งเนอะ
ครั้งที่3แล้ว
ใครจำเราได้ขอเสียงเลยได้ไหมครับ
ครับกลับมาติดตามสถานการณ์ล่าสุดที่หลักสี่อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่ายังมีความไม่ไว้วางใจในหลาย ๆ ส่วนเหลือเกินนะครับถึงแม้ว่าเราจะทราบข่าวดีแล้วว่าตอนนี้มีทหารเข้าไปในพื้นที่แล้วนะครับก็คือพันเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ท่านก็เข้าไปพูดคุยแล้วก็ตอนนี้ในโซเชียลมีเดียก็มีการแชร์ภาพของทหารที่เข้าไปพูดคุยแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือเยียวยากลุ่มต่างๆรวมถึงสื่อมวลชนด้วยนะครับคุณอภิญญาประสานชาติผู้สื่อข่าวของ Blue Sky Channel อยู่ในสายแล้วครับคุณอภิญญาสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปิยเกียรติค่ะขณะนี้นะคะดิฉันก็อยู่บริเวณ
ครับบรรยากาศตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
จุดเกิดเหตุเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยเข้ามาคลี่คลายเข้ามาเคลียร์พื้นที่ในบริเวณดังกล่าวแล้ว
ครับ ครับ
และจากที่ดิฉันเห็นนะตอนนี้นะคะ ก็คือบริเวณป้อมของเจ้าหน้าที่ตำรวจบริเวณตรงสี่แยกหลักสี่เนี่ยมีการถูกยิง
ครับ
ด้วยนะคะ แล้วก็รถของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการโดนยิงค่ะ ซึ่งตอนนี้ทางหน่วยกู้ภัยเนี่ยก็ได้เดินทางเข้ามา ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ครับ
แล้วก็แต่ขณะนี้นะคะยังไม่สามารถเดินเข้าไปบริเวณด้านในได้มากกว่านี้ค่ะ เพราะเนื่องจากว่าบริเวณด้านในเนี่ยยังมีการพูดคุยกันอยู่ว่าอาจจะยังไม่ปลอดภัย ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่บริเวณด้านนอกอยู่อะค่ะ
ครับนะฮะตอนนี้ในโซเชียลมีเดียเนี่ยมีการแชร์ภาพของชาย3คนที่นอนอยู่ริมถนนนะครับบริเวณแยก หลักสี่นี่แหละครับนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นผู้ที่ถูกยิงตอนนี้มีการเคลียร์ผู้บาดเจ็บออกไปหรือยังครับ
ตอนนี้ผู้บาดเจ็บ ถูกเคลียร์ออกไปเรียบร้อยแล้วค่ะคุณปิยเกียรติ
ครับ
โดยนำไปส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็หน่วยกู้ภัยก็กำลังช่วยกันพยายามเคลียร์ผู้บาดเจ็บที่อาจจะมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับส่วนใหญ่นี่เป็นผู้บาดเจ็บทางฝั่งไหนครับเป็นประชาชนธรรมดาหรือว่าเป็นมวลชนของกปปส.หรือว่ายังไม่ทราบครับ
คือดิฉันยังไม่ได้ทราบว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นผู้บาดเจ็บที่อยู่จากเป็นประชาชนจากทางฝั่งไหนนะคะเขาคุณปิยเกียรติ
ครับ ครับ
เพราะว่าขณะนี้คือเหตุการณ์คือตอนนี้กำลัง รวบรวม คือตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยก็ได้กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ค่ะ
ครับครับยังเสียงปืนยังดังอยู่ไหมครับหรือว่าหยุดไปแล้วครับ
เสียงปืนเงียบไปประมาณ 20-25 นาทีแล้วค่ะคุณปิยเกียรติแล้วก็การจราจรด้านหน้าก็คือมีการสัญจรไปมาได้เล็กน้อยแล้วค่ะแล้วก็ยังมีรถสัญจรไปได้แล้วค่ะตอนนี้
ครับ ก็แปลว่าตั้งแต่ที่เราคุยกันกลับมาก็เสียงปืนสงบลงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็ทางห้าง IT Square เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ประชาชน
ตอนนี้ทางห้างไอทีสแควร์ก็ ประชาชนที่ติดอยู่บริเวณด้านในค่ะ ก็ได้เดินทางออกมา ทยอยเดินทางกลับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ทางห้างเนี่ยก็ยังคงปิดทำการอยู่อะค่ะซึ่ง
ครับ
คาดว่าประชาชนที่อยู่บริเวณด้านในเนี่ยได้ออกมาจาก บริเวณห้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับนะครับแล้วก็ตอนนี้ความเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนทั้งกปปส.ทั้งกลุ่มคนเสื้อแดงของโกติตอนนี้คุณอภิญญาได้สังเกตไหมครับว่าหายไปอยู่แถวไหนกันหมดแล้วครับ
คือดิฉันไม่สามารถมองเห็นได้ค่ะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยอยู่บริเวณด้านหน้า ซึ่ง
ครับ
ยังไม่ได้เข้าไปบริเวณด้านในแต่ขณะนี้ก็
ครับ
บริเวณด้านนอกก็ไม่มีกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่แล้วค่ะ มีเพียงสื่อมวลชน
ครับ
เจ้าหน้าที่ทหาร แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยอะค่ะ
ครับอ๋อตอนนี้ก็อยู่ในการควบคุมดูแลของทหารแล้วถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ครับฮะแล้วก็ตอนนี้สิ่งผิดสังเกตที่เหลือนอกจากนี้มีอะไรอีกไหมครับ
ก็คือ ที่ดิฉันเห็นสักครู่นะคะมี
ครับ
กระสุนของอาวุธปืนนะคะตกอยู่บริเวณพื้นนะคะแต่ดิฉันยังไม่แน่ใจว่าเป็นอาวุธปืนชนิดใดอะค่ะคุณปิยเกียรติ
ครับ ครับฮะมีเยอะไหมครับ
แล้วก็ตอนนี้มีชาวต่างชาตินะคะ
ครับ
ได้รับถูกยิงบริเวณขาค่ะคุณปิยเกียรติ
ครับเป็นผู้สื่อข่าวหรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวครับ
เป็นผู้สื่อข่าวชาวต่างชาติค่ะโดนยิงบริเวณที่ขาค่ะ
ครับตอนนี้ก็แปลว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายพอสมควร
ใช่ค่ะ ตอนนี้คือ หน่วยกู้ภัยเนี่ยกำลังให้ความปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยู่ค่ะคุณปิยเกียรติ
ครับซึ่งคุณอภิญญาเองตอนนี้อยู่รวมกับผู้สื่อข่าวแล้วก็ทหารแล้วถูกต้องนะครับ
ใช่ค่ะดิฉันกำลังอยู่บริเวณที่ชาวต่างชาติเนี่ยกำลังรักษาพยาบาลอยู่ค่ะ
ครับเอาละครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าล่าสุดกวนคุณอภิญญาอีกนะครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับนะครับล่าสุดมีรายงานข่าวบอกว่าหลังจากนี้จะมีการแถลงข่าวจากโกตินะฮะเวลาประมาณ 18 นาฬิกานี่แหละครับเดี๋ยวโกติจะออกมาแถลงข่าว กลยุทธ์ของโกติในวันนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราจะสังเกตดีๆเนี่ยนะครับก่อนที่จะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นโกติไปมอบตัวกับตำรวจก่อน แล้วก็อยู่ในการดูแลของตำรวจเพื่อที่จะบอกว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวเองไม่มีส่วนรู้ไม่มีส่วนเห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยให้กลุ่มคนซึ่งเป็นกลุ่มคนเสื้อดำกลุ่มคน เสื้อแดงที่มาใส่ชุดดำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับก็มี บทบาทออกมาแทนแล้วตัวเองก็นั่งดูนะครับล่าสุดครับในโซเชียลมีเดียมีการแชร์ภาพของชายชุดดำที่ซุ่มอยู่บริเวณทางรถไฟหลักสี่เดี๋ยวเรามีภาพขึ้นให้นะครับมีนี่นะครับแล้วก็ถือปืนยาวไว้ในมือมีคนจับภาพได้หลายคนนะครับแล้วก็เป็นภาพที่ชัดมากด้วยนี่แหละครับอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับที่ชายชุดดำกลับมาสร้างความเสียหายต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของประชาชนคนไทยนะครับนี่คือภาพล่าสุดที่เผยแพร่กันในโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าน่าจะมีมากกว่า 1 ด้วยซ้ำไป น่าจะมีมากกว่า 1 นะครับ ครับล่าสุดทหารเข้าพื้นที่แล้วนะครับแล้วก็มีภาพที่แชร์กันออกมาว่าทหารกำลังเข้าไปช่วยดูแลรวมถึงช่วยดูแลตำรวจ ที่อยู่ในป้อม ของหลักสี่ด้วยซึ่งตำรวจก็มีอาวุธนะครับแต่ก็ ตกเป็นเป้าของการทำลายครั้งนี้เหมือนกันแล้วก็รถของตำรวจเองก็ถูกยิงนะครับนั่นคือความเคลื่อนไหวล่าสุดถ้าเกิดว่าเรามีความเคลื่อนไหวอย่างไรอีกก็จะตัดกลับมาเป็นระยะระยะนะครับตอนนี้กลับไปชมบรรยากาศล่าสุดที่เวทีปทุมวันกันอีกครั้งหนึ่งครับ
จะต้องคึกคักหรืออ่อนอ่อนแล้วแต่ทำเพื่อใคร จะดีจะเลวเธอก็ยืนเคียงข้าง จดจำไม่จางยังซึ้งใจ จะเป็นจะตายดีร้ายสักเพียงใดฉันทำได้เพื่อเธอ สาบานไม่เสียใจ ทุกคน เสียใครไม่เท่าเสียเธอ ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไหมแม้ตายก็ต้องยอม
อ้าวขอเชิญคนรักประเทศไทยทุกคนลุกขึ้นมาช่วยกันร้อง
จะดีจะเลวเธอก็ยืนเคียงข้าง จดจำไม่จางยังซึ้งใจ จะเป็นจะตายดีร้ายสักเพียงใดฉันทำได้เพื่อเธอ ของใครใครก็ห่วง ห่วงเธอดังดวงใจ ขอเธอไม่ต้องหวั่นไหว หลับเถิดหลับให้สบายสาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไงแม้ตายก็ต้องยอม สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไงแม้ตายก็ต้องยอม สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใค มาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง แค่เธอประเทศไทย
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่หรั่งร๊อคเคสตร้านะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่หรั่งมากๆนะคะโอ้ดีใจเหลือเกินได้ร้องกับศิลปินในดวงใจนะ
ขอบคุณพี่หรั่งมากๆครับ
ใช่
คะ
วันนี้พี่หรั่งอันนี้ขึ้นมาแค่น้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวพี่หรั่งจะมีคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบอีกสักครู่เดียวอย่าเพิ่งไปไหนแล้วกันนะฮะ เอาขึ้นมาเรียกน้ำย่อยก่อนว่าวันนี้มาแน่ๆไม่ได้โม้ไม่ได้โม้
ครับผม
นะฮะ
เมื่อสักครู่เห็นมือทุกๆคนเลย ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากขอดูมือหน่อยสิครับขอดูมือหน่อย
ไหนมืออยู่ไหน มืออยู่ไหน โอ้โห
อ่า
เยี่ยมมาก
แล้วขาเอามาด้วยหรือเปล่า ถ้าขาเอามาด้วยต้องลุกขึ้นนะครับเพราะเดี๋ยวเพลงต่อไปต้องเต้นแรงกว่าเดิมอีกนะฮะ
เดี๋ยวมาออกกำลังกันหน่อย
ขออภัยเพื่อนๆคนข้างๆไว้ก่อนนะครับไปเลย
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ไม่นานในใจคงจะระอา สลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วรวมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อ จับมือไว้เราไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพลาดไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทาง
ทำไม เราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้เราไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพลาดไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ หมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา หมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
หมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
เก่งมากทุกคนเลย
ใช่ครับ
โอ้โห
ทุกอย่างเป็นเพราะ
สรุปว่าเท้าไฟ
ถูกต้องครับทุกอย่างเป็นเพราะว่าพวกเราร่วมมือร่วมใจกันนะครับวันนี้เราจึงมีมวลมหาประชาชนนะครับจุดหมายที่ฝันกันไว้อีกไม่ไกลแน่นอนระบอบทักษิณต้องออกไปจากประเทศไทยแน่นอนครับ พี่น้องร่วมใจกันขนาดนี้นะครับ รับรองครับไปแน่ๆนะฮะไปไม่กลับหลับไม่ตื่นนะครับบ๊ายบายนะฮะ ซ้อมโบกมือบ๊ายบายลาไว้ก่อนได้เลย โบกสวยๆเหมือนนางงามอย่างเงี้ยนะครับยิ้มไว้บ๊ายบายทักษิณบ๊ายบายยิ่งลักษณ์นะไปดีเถอะนะนะฮะ
อ้าวช่วยกันร้องนะคะเพลงนี้
ใจสู้หรือเปล่า ไหนใครยังสู้อยู่
เพลงนี้ร้องได้แน่ๆ ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน
ขอมือหน่อย
ความฝันเป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา
เส้นชัย ไม่มาต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงต้องผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ เอ้า
ที่มารู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิต เรากำหนดของเราเองจะแพ้ชนะไม่เกรงจะจัดเท่าไร
ขอเสียงนกหวีดจากมวลมหาประชาชนด้วยค่ะ ขอเสียงให้กับใจสู้ของทุกคนที่นี่นะคะ ช่วยกันร้องดังๆค่ะ ช่วยกันร้อง สู้ไหมอ้าว
ขอบคุณครับ
เราชนะแน่ค่ะ
โอ้โห โหยนี่วันที่90แล้วนะเนี่ย ถ้าเราเป็นนายกเราคงจะไปตั้งแต่วันที่ นะ50-60แล้วล่ะโอ้ คนเยอะขนาดนี้ยังหน้าด้านอยู่ได้นะครับไม่น่าเชื่อนะคนเรา <laughs> นี่พี่น้องออกมาไล่ในบทครอบครัวแล้วนะ ถ้าปลุกวิญญาณได้ก็จะปลุกมาไล่หมดทั้งโคตรเลยเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ โอ้มันไม่ไหวจริงๆนะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามีเพลงสนุกๆอีกเพลงหนึ่งนะครับมาร้องด้วยกันน่าจะเป็นเพลงอารมณ์ประมาณ สุนทราภรณ์นะครับมีใครเกิดทันบ้างไหมฮะ สุนทราภรณ์ เป็นเพลงที่มีคนเอาเนื้อเพลงมาแต่งจากทำนองเพลง เพลงดังเพลงหนึ่งของสุนทราภรณ์ใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็มาแปลงเนื้อนะครับต้องขอบคุณคนแต่งด้วย
อ้าวใครชอบลีลาดออกมาเลย
เอาแล้วลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันครับ
หนุกไหมคุณปู่เข้ามาโกงกู เก่งกันเรื่องกู้ชาติเราแทบสูญสิ้น เกิดตระกูลชิน เก่งการโกงกิน ต้องเป็นหนี้สินให้พวกเราจนกัน ออกพรก ตั้งสรส ถูกไปกี่ฟอไม่มีใครกลัวมัน สั่งโจรไปยิงอะ วิ่งหนีไม่ทัน ถูกกระทืบซ้ำชาวบ้านยำปางตาย เดินสำราญรวม10 ล้านรวมใจ นับเท่าไร นับได้ไม่ถึงหมื่นก็เจอกำนันนะกับประชาชน เรื่องใจ คนทุกวัน พวกคุณยังทน ด่านเดินทั่วกัน พวกเราไม่พลันไล่คุณจนต้องออกไป มึงเลิกคุณปู่ทุกคนต้องได้รู้ไปอยู่ดูไบ อย่า อะไรถ้าริดก็ไปได้อยู่ร่วมกัน หนุกไปคุณปู เข้ามาโกงกัว เก่งเรื่องกระกูชาติเราแทบสูญสิ้น เกิดตระกูลชิน เก่งการโกงกิน ต้องเป็นหนี้สินให้พวกเราจนกัน ออกพรก ตั้งสรส ขู่ตั้งกี่ฟอไม่มีใครกลัวกัน สั่งจนไปยิงอะ วิ่งหนีไม่ทัน ถูกกระทืบซ้ำยังดันยางตาย กับประชาชน ลำบากลำบนไล่พวกคุณทุกวันไล่ไม่ไปสักที ดันโดนทั่วกัน พวกเราไม่พลันไล่คุณจนต้องออกไป ปึงเลิมพี่ปูทุกคนต้องได้รู้ไปอยู่ดูไบ อย่า อะไรถ้าริดก็ไปได้อยู่ร่วมกัน คุณปูทุกคนต้องได้รู้ไปอยู่ดูไบ อย่า อะไรถ้าริดก็ไปได้อยู่ร่วมกัน ฟังออกไหมคะ นะในเร็วๆนี้อีกไม่ช้าพรุ่งนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมคะพรุ่งนี้เราก็รู้แล้วว่า ใครเนี่ยในที่นี้ปึ้งเหลิมคุณปูจะได้ไปอยู่ดูไบด้วยกันหรือเปล่าใช่ไหมอยากให้ไปไหม อยากให้ไป
ทาริสเขาอยากไปด้วยครับ
ใช่ไหมคะไม่เป็นไร
ฤทธิ์สีดวงก็อยากไปด้วยเหมือนกัน
เราจัดให้ตามไปตามกันนะตามกันไป
ครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็รู้แล้วครับเพราะว่ามีคนไปเลือกตั้งไม่ถึงครึ่งหนึ่งแน่ๆมั่นใจนะฮะเพราะที่เหลือจะมาปิกนิกกับลุงกำนันทั่วประเทศไทยเลยนะครับ
นะคะ ใครมาบ้างพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ใครมาบ้าง
ใครมาปิกนิกบ้างครับ
โอ้โหเห็นแต่ข้างหน้าไหวๆข้างหลังอ่ะมาเปล่า
โอ้
อ้าวรักทุกคนนะทุกคนรักลุงกำนันทุกคนรักประเทศไทย
รักทุกคน ครับผม
นะคะ
วันนี้เวลาของพวกเราชาวศิษย์เก่าธรรมศาสตร์นะครับก็ ต้องหมดแล้วล่ะนะครับก็ขอบคุณเวทีปทุมวันที่ต้อนรับอบอุ่นทุกครั้งเลยนะครับอยากให้มาอีกไหม ถ้าอยากให้มาขอเสียงดังๆหน่อยได้มา โอ้ขอบคุณมากๆน้ำตาจะไหลนะฮะ น้ำตาจะไหล
น้ำตาจะไหล
ขอบคุณมากๆนะครับ Thank you three times.
ขอบคุณมากค่ะ TU Band ค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับ TU Band นะคะ กับการมาเยือนอีกครั้งหนึ่ง ซาบซึ้งน้ำใจมากแล้วก็